เพราะคนก็พูดใส่เรามามากแล้ว ต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนั้นอะไรต่างๆตั้งเป็นสมเด็จพระบรมมาก็มีข่าวไม่ดี พวกเราต้องไปแยกแยะกันเองว่าอะไรมันข่าวดีหรือข่าวไม่ดี
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรา
แล้วมันอยู่ที่ตัวเอง ที่จะต้องศึกษา
รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร
ว่าอะไรคือถูกอะไรคือไม่ถูก ยิ่งกว่าถูกไม่ถูกคืออะไรมันจริง
แม้ว่าวันพรุ่งนี้
อะไรมันไม่จริง เพราะคนแน่จริงนี่เขา
นั้นจะเป็น
เชื่อความจริงเขาทำตามความจริง
เช่นไร ก็จะไม่เสียใจ
เขาไม่เชื่อข่าวลือข่าว
กับสิ่งที่เราได้ทำ
ลวง ใครพูดว่ายังไงแน่จริงความจริงชนะเสมอ
ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร
เราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองในเรื่องใดๆทั้งนั้นก็
ไม่ได้หวังให้ใคร
คนที่อยู่ ก็เป็นคนตัดสิน
จดจำ
เอาเองพิสูจน์เอาเองว่าเราดีไม่ดีก็ไม่เป็นไร
แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำไม่มีใครจดจำ
ก็เหมือนมนุษย์ทั่วไป บางวันก็ท้อ บางวันก็เสียใจ
แต่เราก็ยังภูมิใจ
วันบางวันก็แทบจะ